ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาเบิ่งจุดเด่นๆ ของลูกสาวปีศาจแดงครับ ครับ มื้อนี้เสียงน้อยคนเลี้ยงงัวครับ จะพามาเบิ่งจุดเด่นๆ ของลูกปีศาจแดงว่ามีตรงใดเด่นสง่าราศี เห็นแล้วก็มีแต่คนมักครับ น้องแพรวา อายุเพิ่งจะ 3 เดือนครับ ใหญ่กว่าหมู่ในกลุ่มแล้วครับ จุดเด่นๆ เพิ่นก็สีนี่นะครับ แนมมาแต่ไกลเพิ่นก็แดงจึ่งขึ่งกว่าหมู่เลยครับ สีนี่มาที่หนึ่งเลยครับ ลูกปีศาจแดงนี่ เข้มทุกตัวครับ สีแดงเข้มทุกตัวเลยครับ โครงสร้างนี่ก็บ่ได้เน้นไปเรื่องกระดูกปานใดครับ เนื้อหนังครับ โครงสร้างกะกล้ามเป็นมัดๆ ออกมา แต่ว่ากระดูกก็จะบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ จะเป็นเนื้อซะมากกว่าครับ จะเป็นเนื้อครับ เบิ่งคอเบิ่งหน้าเพิ่นครับ หน้าย่น หนังย่น มีโอกาสเจริญเติบโตไปอีกหลายครับ ไผเห็นไผก็มักครับตอนนี้ ไผเห็นไผก็ถาม มีแต่คนมักครับ มักสี สอบถามราคาผสม สอบถามน้ำเชื้อว่าซั่นครับ เดี๋ยวนี้ ขนนี่เหลี่ยมครับเลยครับ เป็นเงาครับ เบิ่งกกหางนี่ครับ ข้างหลังตัวนี้ บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังเด้อครับเด้อ ใครจะเลือกผสมปีศาจแดง PZ130 นี่ ถือว่าโอเคอยู่ครับ <laughs> มักหยอกอีกคน นำมา ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเสียงน้อยคนเลี้ยงงัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอต่อไปครับ มีประโยชน์และสาระแก่พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ